Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a
สวัสดีครับผมเล้งอดิเทพมอเตอร์นะครับสังกัดทีมพรเทพโช๊คอัพเรซซิ่งทีมครับเป็น head driver ครับผมเรื่องมันก็ค่อนข้างจะยาวนะครับยังไงก็ทนฟังกันนิดนึงแต่ผมว่าน่าจะสนุกไปด้วยกันนะครับก็เรื่องการแข่งขัน 25 ชั่วโมงหรือ 1,500 นาทีของ Super Endurance นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกของเอเชียที่จัดขึ้นนะครับที่สนามบุรีรัมย์กว่าแผนเรื่องนี้จะออกมาเนี่ยมันติดขัดอะไรหลายๆอย่างของเรื่องรายการนะครับกว่าจะออกมาให้เรารู้กฎกติกาเรื่องการแข่งขันเรื่องค่าสมัครนู่นนี่นั่นกว่าเราจะรู้ผลก็กลางปีทีมเราเป็นการลงไปแข่งครั้งแรกที่ปั้นรถเองนะฮะโดยแต่ก่อนนะผมเคยขับ12ชั่วโมงแต่ไปขับกับรุ่นพี่แต่ทีนี้เราเริ่มปั้นรถเองตั้งแต่รถใหม่ป้ายแดงซื้อมาปุ๊บเริ่มโช้คเอยเบรกเอยทำมาทีละอย่างจนมันพร้อมสำหรับการแข่งขัน25ชั่วโมงมันอาจดูเหมือนง่ายนะครับคือถ้าบอกว่าเป็นการแข่งรถเนี่ยแต่การแข่ง25ชั่วโมงมันเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เกมระยะสั้นที่คุณมองแล้วจับยัดใส่ยัดใส่ทุกอย่างแล้วมันจะรอดขนาดเราแทบจะแบบไม่แตะเลยนะครับเรื่องเกียร์เรื่องเครื่องก็ยังจะเจอปัญหาเริ่มตั้งแต่เราเริ่มปั้นรถตั้งแต่เดือนพฤษภาคมซึ่งเรามีเวลาประมาณ6เดือน ในการทำรถเตรียมความพร้อมหารุ่นที่จะลงว่าจะมาลงรุ่นไหนตอนมาเนี่ยแจ๊สตัวนี้มันเป็นเครื่อง 1,500 แล้วก็มันจะมีรุ่น D5 ซึ่งมันจะเป็นตั้งแต่ 1,000 เทอร์โบกับ 1,350 NA เราก็เลือกไปลงรุ่น D5 คิดว่าจะหมูแต่ไม่ครับหัวของประเทศอยู่ที่นั่นพึบเลยทีมใหญ่ๆอยู่นั่นหมดแต่เราก็มาแล้วเนาะก็ลงไปแล้วก็ต้องตามนั้นไปหา Runstop ขอเบรกมาซึ่งตอนแรกอะเบรกอะผมก็ได้มาเป็น รู้สึกจะเป็น RS1 ทีนี้ ผมมองว่ามันเป็นอลูมิเนียมมันอาจจะไม่ไหวหรือเปล่าในการแข่งขัน 25 ชั่วโมงก็เลยสอบถามไปยังทางพี่เบียร์เขาก็ให้ข้อมูลมาว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันที่สนามแก่งกระจานเราก็จะทดสอบกันเอาทั้ง RS1 กับ R3 มาลองใส่ ทั้งหน้าทั้งหลังเสร็จปุ๊บโอเคออกมาทุกอย่าง complete หมดก็ไปวิ่ง test ตอนที่ไปวิ่ง test ทุกอย่างโอเคหมดครับแล้วก็หาข้อมูลว่าการทำรถยังไงเนี่ยเราจะแข่งขันยังไงให้เรามีชัยชนะเพราะนั้นเราต้องวางแผนเปลี่ยนตัวใช้เวลาเท่าไหร่การเติมน้ำมันใช้เวลาเท่าไหร่ถังน้ำมันเป็นของเราที่เราต้องทำแต่ว่ารายการบังคับหัวจ่าย นะฮะว่าคุณจะทำเร็วแค่ไหนสุดท้ายอ่ะมันออกปากรูเท่ากันมันไม่ง่ายไม่ง่ายเลยหลายหลายหัวหลายหลาย head ของอู่ชื่อดังๆก็มาช่วยกันทำการบ้าน เบรกที่ใครๆบอกไม่ไหวทีมวิศวกรเอ่ยทีมผู้บริหารลงมาถึงสนามมาช่วยกันดูช่วยกันแก้ไขจนได้จนจบแล้วก็จบจริงๆการแข่งขัน25 ชั่วโมงถ้าเบรกชุดเดียวปั๊มชุดเดียวจานชุดเดียวเช็คออกมาทุกอย่างดีมากแต่ไปเจอ3ชั่วโมงสุดท้ายเราประคองอันดับ4มาตั้งแต่ต้น4อยู่ที่4ที่5ที่6อยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่ต้น1ชั่วโมงแรกจน3ชั่วโมงสุดท้ายแล้วเรามาเจอปัญหาเรื่องเกียร์แค่น็อตตัวเดียวที่มีมันเริ่มมีอาการคลอนตอนที่เราแข่งขันเนี่ยเราก็คุยกับทีมช่างว่าเกียร์เริ่มมีอาการแล้วนะมันเริ่มจะเข้ายากทีเนี้ยก็คุยกันว่าจะยังไงระหว่างที่ขับไปแล้วก็วอคุยกันตลอดวัดดวงเลยไหมถ้าเราวัดดวงน็อตถ้าร่วงลงมาไปติดอยู่ที่แม่เหล็กเราก็รอดแต่ถ้าเราซวยมันไปขัดอยู่ที่เฟืองเกียร์ก็เข้าต่อไม่ได้เราก็ต้องวนเข้ามาเปลี่ยนเกียร์แล้วหวยก็ออกที่เราซวยที่ผมเพราะผมเป็นคนขับไม้นั้นพอดีเราก็ตกมาอยู่ที่อันดับ11ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ผมไม่ได้หวังสูงถึงขนาดต้องยืนโพเดียมแต่ผมขอแค่ติด1ใน10แต่เรามาได้ขนาดเนี้ยผมถือว่าเราสนุกกับมันและเราได้ประสบการณ์กลับไปเราได้สิ่งที่หาซื้อที่ไหนก็ไม่ได้แล้วก็ที่ประทับใจเลยก็คือเบรกผมไปเห็นทีมใหญ่ๆที่หมดกับเรื่องเบรกเยอะๆเนี่ยก็ไฟไหม้ ผมว่าต้องเป็นพี่เบียร์ Runstop พี่แอร์ Runstop เพราะว่าชั่วโมงนั้นชุลหุกมากสายเบรกหลังเป็นสายอ่อน ด้วยความกังวลน่ะคนนู้นก็พูดคนนี้ก็พูดอ่ะพี่ผมขอสายเบรกหน่อยพี่ผมขอปั๊มหลังหน่อยพี่ผมขอเพิ่มผ้าเบรกหน่อยแล้วมันไม่ได้ขอแบบ คือตูมเดียว ผมแม่งขอทีละอย่างเพราะแม่งฟังทีละคนอันเนี้ยผมเป็นความผิดพลาดของผมเองแต่ทุกอย่างมันออกมาดีนะคือเราไม่กังวลกับเรื่องเบรกเลยหลังชุดเดียวหน้าก็ชุดเดียวจบก็ขอบคุณพี่เบียร์พี่แอร์ Runstop ด้วยที่ไม่เบื่อหน่ายกับผมซะก่อนนะครับแล้วก็ปีหน้า <laughs> อย่าเพิ่งตัดงบผมนะ <laughs> แล้วก็ฝากด้วยนะครับฝากถึงรถทุกคันที่อยากจะ setting ไม่จำเป็นต้องเป็นรถแข่งนะครับรถบ้านก็เซตได้รถผมอ่ะใครอยากลองผมให้ลองได้นะผมว่านุ่มพอๆกับรถบ้านนี่แหละเหมือน BM เหมือนเบนซ์คันนึงอ่ะไม่ได้แข็งกระด้างอย่างที่คุณคิดเน้นขับสบายยังไงก็ผมฝากร้านผมด้วยนะครับรับ setting ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องรถขอให้คุณบอกผมแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องอดิเทพมอเตอร์ครับ
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest. There ain't no way I'm ever stopping. I won't quit, keep going till I got it. I won't.